คุณกำลังมองหามอเตอร์ไซค์สวยๆ อยู่หรือเปล่าครับ ที่ CA Motor ของเรานะครับ ต้องบอกเลยว่าเรามีรถสวยๆ พร้อมเสิร์ฟให้กับลูกค้านะครับมากมายเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นพวก PCX Wave นะฮะบอกเลยว่างวดเราเริ่มต้นหลักร้อยนะครับและที่สำคัญออกรถกับเราออกง่ายมากๆเลย และที่สำคัญที่สำคัญที่สำคัญเข้าไปอีกเลยก็คือช่วงนี้เรามีโปรโมชั่นหน้าร้านนะครับจะมีโปรพิเศษอะไรบ้าง จะมีความสะดวกสบายอะไรบ้าง เรามาชมกันมาเลย ลูกค้าที่เข้ามานั่งแล้วนะครับจะได้รับบริการหลังการขายสุดพิเศษของเรา นั่นก็คือเช็คระยะฟรีนะครับ6 เดือนหรือว่า 6,000 กิโลนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ทำให้ลูกค้าของเรานะฮะอุ่นใจมากๆเลยนะครับ ฟรีของเหลว ฟรีค่าแรงนะครับ พร้อมตรวจเช็คให้ทุกอาการกันไปเลย ช่วงนี้อากาศก็แปรปรวนซะเหลือเกินนะครับ ไม่ว่าจะร้อนโอ้โหร้อนก็ร้อนร้อน ฝนก็มาแบบทีเดียวนี่หนักมากเลยนะครับ วันนี้นะฮะที่ CA Motor ของเรานะครับมีห้องสำหรับบริการลูกค้านะครับ บอกเลยว่าได้ห้องแอร์เย็นฉ่ำนะฮะที่สำคัญมีกาแฟสดชงให้ดื่มด้วยนะครับ ใครที่เข้ามานะครับมานั่งพักผ่อนที่ห้องรับรองของพวกเราได้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ต้องบอกเลยว่าโปรโมชั่นนี้เนี่ยจำกัดเพียงแค่ 50 คนแรกเท่านั้น ใครไม่อยากพลาดนะครับ มาที่ร้านของเราได้นะครับ CA Motor ของเราตั้งอยู่ติดกับสมโภชคาร์เซ็นเตอร์นะครับ และติดกับธนาคารออมสินนะครับ มาจากสี่แยกหมอไพโรจน์นะครับ ขี่มาทางหนองคายประมาณ 500 เมตร อยู่ซ้ายมือนะครับ ท่านจะสังเกตเลยว่านี่ป้าย CA Motor ของเรามาแวะดูได้ ชมรถสวยๆได้ อยากขี่ลองมาลองก็ตัดไปเต็มที่เลยนะฮะเริ่มพูดไม่ถูกแล้วติดๆขัดๆนะฮะเอาเป็นว่าใครสนใจต้องรีบมาด่วนๆเลยนะครับ สวัสดีครับ